สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการกรองข่าวเล่าสถานการณ์นะครับ
ค่ะ
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ค่ะ
คุณลุงเพชรปูนาและผมสำราญนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมอย่างสูงนะครับ อย่างสูงยิ่ง เพราะว่ามีวันนี้มีปัญหาเรื่องของ อินเทอร์เน็ต
อืมเชื่อมต่อไม่ได้นิดนึงนะคะ
ที่ออฟฟิศนะฮะ
แต่ตอนนี้ก็
เชื่อมต่อ
สามารถกลับมาดำเนินการได้ปกติแล้วนะคะ
ก็ขัดข้องอยู่นานพอประมาณนะครับ ก็
ค่ะ
ดังนั้นเวลาวันนี้อาจจะ ไม่เต็มชั่วโมงนะครับ เราก็คิดว่าจะพยายามรวบรัดตัดความนะครับ วันนี้คงจะเริ่มต้นกันเรื่อง ที่สำคัญมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่พระประสบกนิกร นะของพระองค์ ก็ทรงเป็นห่วงใหญ่พระองค์ภาแล้วครับ ขออนุญาต
ค่ะ
เรียกพระนามท่านแบบสั้นๆนะครับ ก็ตอนนี้คนไทย ทุกทิศทั่วไทยนะคุณปูนา
ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งก็ถวายพระพรทางออนไลน์
ใช
ถวายพระพรให้กำลังใจพระองค์ท่านนะครับ
่ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็ไปที่โรงพยาบาลจุฬา
อืม
นะครับ เข้าคิวเข้าแถวกันนะครับ ไป ลงนาม นะ
ค่ะ
ถวายพระพรพระองค์ท่าน
ค่ะ
สามล้อนะวินมอเตอร์ไซค์ใครต่อใครก็ เข้าแถวกันมาทุกชั้นชนทุกชนชั้นนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เมื่อ สิบนาฬิกาเนี่ยมีปรากฏการณ์ที่นำความปลาบปลื้มมา แล้วก็ความประทับใจมายังพี่น้องคนไทย เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
เมื่อสมเด็จพระราชินีแห่งปูตานนะครับ ซึ่งเราคุ้น หน้าคุ้นตาพระองค์ท่านเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เสด็จไปลงพระนามเยี่ยมเจ้าฟ้าหญิงพัชรกิติยาภา นะฮะแล้วก็ได้ทรงยกย่องเป็นเจ้าหญิงที่รัก และก็แรงบันดาลใจแก่ผู้คนมากมาย
ค่ะ
อันนี้แหละครับ ก็คือสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังซุกแห่งปูตานนะครับ ก็ได้เสด็จพระดำเนินมาพระทานแจกันดอกไม้ที่หน้าพระรูป แล้วก็พร้อมกับลงพระนามเยี่ยมพระอาการ ประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ <coughs> เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชรราชธิดา นะฮะ ก็ตอน สิบนาฬิกาวันนี้เองใช่ไหมคุณปูนา
ใช่ค่ะ
โอกาสนี้สมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังซุกแห่งปูตานก็ได้ทรงลงพระนามเยี่ยม ในสมุด ลงพระนามว่ายังไงคุณปูนา
ค่ะ ก็บอกว่าถึงเจ้าหญิงอันเป็นที่รักและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซอร์นัมเกลวังซุก และข้าพเจ้าสมเด็จพระราชินีเจนซุนเพมาวังซุก แห่งราชอาณาจักรปูตาน พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรชาวปูตานขออวยพรนะคะอย่างจริงใจ ให้ท่านทรงหายจากอาการพระประชวรโดยเร็ว และมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และก็ลงพระนามาภิไธยค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็น ถ้อยความถ้อยคำที่อ่านแล้วก็มีความประทับใจจริงๆนะครับ นะก็ ก็ท่านผู้ชมอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะว่า คนไทยจะคุ้นนะจะคุ้น ชื่อพระองค์ท่านแล้วก็รวมทั้งนะหน้าตาของพระองค์ท่านขออนุญาตใช้ศัพท์อย่างนี้นะเป็นอย่างดี นะเพราะว่าก็เสด็จมาเมืองไทยบ่อย
ใช่ค่ะ
และถ้าจำกันได้ก็ในวันฉลองศรีราชสมบัติครบรอบ
หกสิบ ป
หกสิบ ปีของในหลวงรัชกาลของ
ี
ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะ
ค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อืม
ตอนนั้นท่านก็ยังเป็นมกุฎราชกุมารจิกมี่นะหมายถึง
ใช่ค่ะ
หมายถึง พระมหากษัตริย์นะนะ
ก็สมเด็จพระราชาธิบดีนะคะ
ใช่
ในขณะนั้นท่านยังเป็นมกุฎราชกุมารค่ะ
ใช่ใช่ วันนี้ก็นำความปลาบปลื้มมายังคนไทยเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ
ขณะที่สภาเองวันนี้นะครับทั้งสองสภาก็มีงานนะครับ นอกจากคนไทยแล้วนี่ ทางรัฐสภาก็มีงานนี่แหละครับ จัดพิธีขอพรนะฮะ ทั้งพิธีพุทธคริสต์อิสลาม
ค่ะ
ก็ถวายพระพรแด่พระองค์ภา
ค่ะ
นะฮะใช่ไหมคุณปุณา
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ท่านชวนหลีกภัยนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับอันนี้ในส่วนของสภาผู้แทนก่อนนะครับ รวมทั้งนี่แหละครับผู้นำฝ่ายค้านคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะแล้วก็รวมทั้งตัวแทนพรรคการเมืองต่างๆนะครับ ก็ได้ร่วมกันจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรชัย มงคลนะครับแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรน ทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชระ มหาวชรราชธิดา
ค่ะ
ก็ ในการนี้ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนสิบรูปมานะ
ค่ะ
จากวัดแก้วจุฬามณีมาประกอบพิธี นะ
ค่ะ
แล้วก็ตอน
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ทางด้านของคุณชวนหลีกภัยค่ะ
อ่า
ก็มีการจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ถวายธูปเทียนแผ่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา แล้วก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็จะมีการอาราธนาศีล พระสงฆ์ก็มีการให้ศีลและก็เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นค่ะ
ครับ
คุณชวนก็มีการถวายผ้าไตรพระสงฆ์จำนวนสิบรูป ก่อนที่จะมีการถวายเครื่องไทยธรรม และก็พระสงฆ์ค่ะอนุโมทนาทางด้านของคุณชวนก็มีการกรวดน้ำรับพรนะคะ แล้วก็มีการกราบลาพระนะคะ พระรัตนตรัย แล้วก็มีการถวายความเคารพหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ต่อมาค่ะช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ บิชอปยอเชฟ ซูชูศักดิ์สิริสุทธิ์ค่ะ ประธานสภาประมุขบาทหลวง โรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยก็เป็นประธานในพิธีนะคะวจนะพิธีกรรมเพื่อถวายแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และก็ในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาค่ะ ผู้นำศาสนาอิสลามก็มีการนำขอพรนะคะ จะเป็นการขอพร ดูอาจากอัลเลาะห์นะคะ พระผู้เป็นเจ้าถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาให้ทรงหายจากพระอาการประชวร
ครับ
และก็ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ
ก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับตอนนี้คนไทยในทุกทิศทั่วไทยนะครับทุกจังหวัดทุกภาค ก็ได้จัด พิธีแล้วครับก็ถวายพระพรชัย สวดมนต์ภาวนา นะตามศาสนาทุกศาสนาก็มีพิธีกรรมพิธีการเหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน
ค่ะ
ที่ปัตตานีก็เช่นเดียวกันนะครับผู้นำอิสลามพร้อมประชาชนก็ได้ ร่วมกันละหมาดถวายพระพรพระองค์ภาด้วยนะครับ
ค่ะ
ขณะที่วันนี้ก็อยากจะแนะนำนิดหนึ่งนะ เสียดายวันนี้เรามีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
เข้ารายการ เวลาไม่พอที่จะอ่านบทความของคุณเปลว ทั้งที่เตรียมมานะครับแต่ว่า พออ่านแล้วอ่านเร็วมากไปก็ไม่ดีช้ามากก็ไม่ได้ ต้องอ่านให้มีจังหวะจะโคนแต่ว่าวันนี้ขออภัย
ค่ะ อืม
ก็แนะนำเฉยๆว่าไปอ่านบทความคุณเปลวสีเงินหน่อย
ค่ะ
วันนี้นี่เขียนเรื่องนี้เลยนะ
พระองค์ภาของประเทศไทยนะคะ
พระองค์ภาของไทย
ของไทย
ของไทย นี่แหละครับ
ค่ะ
ก็ แต่ระหว่างระหว่างบรรทัดเนี่ยก็เป็นนักเขียนชั้นนำแหละครับ เป็นระดับ กูรู แต่มีอยู่ตอนหนึ่งนะก็คือนั่นแหละครับคุณเปลว บอกว่าจิตตานุภาพพวกเราปวงชนชาวไทยอย่าลืมกันนะครับ สวดมนต์ส่งจิตถวายเป็นพระพรชัย มุ่งตรงที่พระองค์ภากันมากๆให้สม่ำเสมอ ในจักรวาลนี้ไม่มีอะไรเหนือพลานุภาพแห่งจิตบริสุทธิ์ ปาฏิหาริย์มีจริงได้จากสิ่งเดียวคือ ปาฏิหาริย์แห่งจิต นี่แหละครับท่านอย่าเชื่อผมหรือเชื่อใครแต่จงเชื่อในความบริสุทธิ์แห่งจิตของตัวท่านเอง พระองค์ภาคือพลังแผ่นดิน
อืม
นี่แหละครับ ก็แนะนำให้ไปอ่านนะครับจะได้เกิดความมั่นใจความเชื่อใจเกิดความรักความประทับใจนะ
ค่ะ
ในสิ่งที่คุณเปลวเขียน ผมอ่านมารอบหนึ่งแล้วนะครับก็เออ คุยกับคุณปูนาว่าเอามาอ่านอีกสักครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้กลับขออภัย เพราะว่าเรา
ค่ะ
เวลาจำกัดมากนะวันนี้
อืม
เรื่องที่สอง ข้ามอารมณ์มาเลย